อุดธรรมเดยวันนั้นเนี่ยอีน้องก็นี่เคนาดามิหันจอนเนี่ย เขาธรรมเด อืม ที่นี่ยังเป็นวิกตอเรีย ยังอยู่ที่วิกตอเรียนะคะ อ่าประเทศแคนาดา
Well, I haven't had a Canadian ice cream, so I don't even know. You want an ice cream, Susan?
อืม อันนี้คือโบกอันเก่าของ วิกตอเรียนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย